สวัสดีค่ะ ช่องหมอลำทองฮวดมาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้มีหลายคนอยากเห็นเพิ่นอยากเห็นฮอดหมอลำวรรณา ตอนนี้ก็คุณพ่อก็อายุหลายแล้วเป็นโรคหัวใจ ต้องใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจไว้เนาะค่ะแต่กี้เราทำงานหนัก มันว่าแต่อายุแก่ขึ้นก็เป็นโรคหัวใจ ก็ถ่ายทอดมาให้ตะวันนำนี่ล่ะโรคหัวใจก็ได้ แม่ก็มีคนถามมาว่ามีโรคภัยบ่มีคือกัน แม่สองเฒ่านี่แม่เป็นโรคไทรอยด์ เป็นโรคเบาหวานแม่นบ่แม่ มีโรคหยังอีกบ่
ทับเส้น
กระดูกทับเส้นค่ะ นี่คุณแม่เราเป็นกระดูกกำลังกินข้าวเช้ามื้อนี้ลูกหลานมาหลายอยู่ วันหยุดพอดีตรงกันกับวันรัฐธรรมนูญลูกหลานเลยมาหลาย ค่ะนี่แม่เพิ่นก็มา น้องนุ่งก็มานี่ น้องมา
ค่ะ
<laughs> ช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกสิเอ๋
ค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
กดติดตาม
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สาธุสาธุ
อันนี้ไลฟ์อะไรนะ
อันนี้ช่อง YouTube ของแม่เลย
ช่อง YouTube
ใช่
ของบ้านทอตะวัน
ไม่เขาเป็น หมอลำทองฮวด
อ๋อ ช่อง YouTube ของคุณหมอลำทองฮวดนะคะ
ใช่บรมครูหมอลำกลอน
ค่ะ เป็นหมอลำกลอนนะคะ
อันนี้ก็ลูกสาวนะคะอันนี้ลูกสะใภ้คนดูแลแม่
ค่ะ
นี่เห็นแต่ดาก
เออสวัสดีค่ะ
<laughs> คุณกิติยาหนูกลมกลมหนูกลมกลมเพิ่นดูแลแม่ก็พอเป็นคนให้ยา
เอาอันที่หนูลำกับอันหมอลำจรัสอยู่ในโลก
เอาลงแล้วตัวเลื่อนลงไปมีตัวฟอนพร้อม เลื่อนลงไปเลิกๆอันนี้คนดูแลค่ะดูแลประจำเลยค่ะค่อยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะ กิติยาค่ะน้องกลมกลมเนาะนี่ล่ะบัดนี้มาเบิ่งพ่อกับแม่เพิ่นตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวมีคนอยากฟังอยากเห็น
เอ๊ะ
เนี่ยเบิ่ง
เอ๊ะ
นี่พ่อตะกี้พ่อรอค่ะเคยเด้
เอาน้ำปลาให้แม่
พ่อนี่รอ ขี่ม้าพุ่นเด้ตะกี้เดี๋ยวให้แม่เล่าให้ฟังเดี๋ยวต่อไปเพิ่นสิเล่า
แม่เอาอะไรคะ
สมัยเพิ่นไปจีบแม่
ฮะ
ว่าเพิ่นจีบกันจังใดมา
น้ำปลา
น้ำปลา
จังใด นี่
ทะเล
อันนี้ก็ของแม่ตอนเป็นสาว อันมันอยู่ในวิดีโอเก่ามันเอาออกบ่ได้ค่ะวิดีโอเก่าจักกำลังคิดวิธีอยู่ เดี๋ยวออกแบบใดมาให้เบิ่งได้กำลังเบิ่งอยู่เพราะว่าเป็นวิดีโอสมัยโบราณน่ะนะ นี่แหละค่ะคอยติดตามเด้อค่ะเด้อคือน้องๆบอกกันแล้วว่าอย่าลืมกดติดตามให้เพิ่นแหน่ เพราะว่ารักษาเพิ่นไว้แหน่ หาบ่ฟังบ่ได้เด้มีแต่ลำซิ่งเด้ซุมื้อนี่ ลำเป็นบทเป็นกลอนนี่ยากเด้นี่ นี่ ก็ซอยกันกดติดตามเด้อค่ะคันกดติดตามหลายนี่คุณแม่ก็มีกำลังใจ มีกำลังใจที่สิถ่ายทอดออกมาช่วงจังหวะก็เหลือน้อยลงน้อยลงเนาะค่ะเนาะ ฝากค่ะฝาก ท่านผู้ชมทุกคนนะคะเนาะเป็นหมอลำก็ดีบ่เป็นหมอลำก็ดี ผู้ชื่นชอบในหมอลำกลอนโบราณก็ดีเด้อค่ะเด้อ ให้เป็นแฟนของคนเฒ่าคนแก่ไปอีกโดนเลี้ยงเพิ่นน่าสนใจตัวลำสมัยโบราณนี่เป็นจั่งใดย่างลำเป็นจั่งใดขึ้นรถขึ้นลาเพิ่นเคยถูกปล้นนำเด้ ปล้นอยู่บ้านก็ปล้นปล้นกลางทางก็ปล้นเด้คุณแม่น่ะ เดี๋ยวสิให้เพิ่นไล่ไปเรื่อยๆคอยฟัง สมัยเพิ่นนี่โอ้ย อุตลุด ม่วนเด้ฟังแล้วก็ได้ก็เอามาพิจารณา ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ตอนที่4ก็สิ เอาลงเร็วๆนี่ล่ะค่ะ คันกดติดตามได้อีกเพิ่มขึ้นอีกจัก4-5คนก็สิเป็นกำลังใจเด้อค่ะเด้อกดให้แน่ สำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ